สวัสดีครับ ผมต้าปลาวัดนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพามาดำยิงปลากันนะครับ เดี๋ยวมากับน้องภูกับอีกคนชื่ออะไรครับ น้องก๊อฟครับ มาเรียนหนังสือกันนะครับโดดเรียนมายิงปลา ดูครับดูหมายยิงปลา น้ำใส ใสแจ๋ว เดี๋ยวไปรับชมคลิปกันเลยว่าจะมีปลาใหญ่ไหม ไป
มุดแรกของวันนะครับผมก็ลงไป เห็นปลานิลอยู่ขวามือนะครับตัวนี้ตัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ สายประมาณกิโลนะครับ อยู่ทางด้านขวามือนะครับ เพราะว่าน้ำมันใสด้วยนะครับระยะการมองเห็นประมาณ2 เมตรนะครับ ผมก็เล็งกำลังจะยิง แต่ปลามันหนีไปทางด้านซ้ายก่อนนะครับจากวันนี้ผมก็ตามยิงแล้วก็ ปั้งเรียบร้อยครับ ไม่โดนครับ เหมือนว่ามันจะโดนถักๆนะครับโดนไม่เต็มปลา มุดที่2ของวันนะครับ ระดับความลึกน้ำอยู่ที่ประมาณ2 เมตรนะครับ จังหวะนี้ผมก็แหวกเข้าป่า สลายนะครับตามหาปลานิลตามหาปลาชะโด จังหวะนี้ผมก็ทำเสียงเรียกปลานะครับให้ปลาเข้ามาหานะครับ ปลากระสูบตัวแรก ตัวนี้ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับผมก็เลยปล่อยมันไป มาแล้วปลากระสูบ ปล่อยให้มันโตก่อนนะครับ จังหวะที่ผมทำเสียงเรียกปลานิลนะครับผมก็ได้ยินเสียงปลาตัวผู้ตีหลุมอะตึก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 ประมาณนี้นะครับแล้วผมก็ตามหาอยู่พักใหญ่เลย น้ำค่อนข้างใสนะครับปลาพวกนี้มันจะระแวงนะครับมันจะไม่ให้เราเข้าใกล้นะครับ ผมก็ตามเสียงมานะครับ ว่ามันตีหลุมอยู่จุดไหน น้ำมันค่อนข้างใสด้วย ตามหาตัวยาก ผมก็ตามอยู่พักใหญ่เลย ผมก็หาหลุมมันจนเจอนะครับหลุมปลานิลหลุมนี้คือโคตรใหญ่อะ ดูจากสภาพแล้วน่าจะตัวใหญ่ ผมก็มองซ้ายมองขวานะครับเห็นปลานิลอยู่ด้านหน้ายิงปั้งเรียบร้อยนะครับโดน ผมเล็งเข้าสลังนะครับจุดน็อกมันนะครับตัวมันค่อนข้างใหญ่นะครับ ถ้ายิงลำตัวผมกังวลว่ากลัวจะหลุดนะครับ ตัวนี้คือไซส์สวยเลยนะครับไซส์ใหญ่เลย ปลานิลหลุมตัวผู้มันตีหลุมนะครับเพื่อที่จะหาคู่นะครับ ระดับความลึกน้ำอยู่ที่ประมาณ2 เมตร น้ำใสเลยแหละ
โอ้โหตัวนี้
ดูดิ ตัวแรกของวันนะครับปลานิล
โอ้ยังบิ๊กเลย
ใหญ่
มี3 โลอ่ะตัวเนี้ยโอ้ นี่ ปลานิล ตีแล้ว
ไปหาตัวที่สองกันนะครับปลานิล จังหวะนี้ผมก็ดำเข้าปลาสาหร่ายนะครับ ผมก็ได้ยินเสียงมันตีหลุมอีกทีนะครับ ตึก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 ผมก็ตามเสียงมันไปว่ามันอยู่จุดไหนนะครับ ตามอยู่พักใหญ่อีกเช่นเคยนะครับ หาตัวยากน้ำมันใสด้วยนะครับ ปลาพวกนี้มันระแวงด้วย จุดนี้แหละครับ ผมมั่นใจว่าข้างหน้ามันต้องเป็นหลุมปลานิลนะครับ ผมได้ยินเสียงมันตีหลุมนะครับ ตึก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  จากนั้นผมก็ มุดลงไปนะครับ เจอจริงๆด้วยหลุมปลานิลนะครับ ขาวๆอยู่ข้างหน้านะครับ มันตีหลุม แต่ผมก็เฝ้าอยู่พักใหญ่เลยทำเสียงเรียกปลานะครับ ให้ปลานิลเข้ามาหา แต่ก็ไม่มีตัวนะครับ หลุมนี้คือใหญ่ น่าจะเป็นปลานิลตัวผู้ไซส์ใหญ่นะครับ มาดูกันว่าจะมีตัวเข้ามาไหมครับ ผมก็เฝ้ารอ อยู่พักใหญ่นะครับว่ามันจะกลับมาหลุม สุดท้ายมันก็ไม่กลับมาหลุมนะครับ สรุปผลงานวันนี้คือได้แต้มเดียวนะครับ ตามหาแต้มที่สองไม่เจอ
เดี๋ยวมาชมผลงานกันเลย มาดูปลานิลกัน ตัวแบบบิ๊กๆเนี่ย ปลานิล ตัวนี้ไม่ใช่ปลานิลธรรมดา ปลานิล ดูดิโอ้โห มี3 โลอ่ะเกือบ4 โลอ่ะน่าจะมี4อ่ะ ตัวเท่าเบาะรถอ่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าต้าปลาวัด ปานิน